สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแนะนำวิธีการใช้ไอ้เจ้าเครื่องมือตัวนี้นะครับที่เป็นรูป รูปเสื้อนะครับรูปเสื้อแขนสั้นมีรูปหัวใจตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ ทำเป็นแล้วนะครับก็ผ่านได้เลยเนาะ ใครที่ทำเป็นแล้วนะครับผ่านได้เลยนะครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีวิธีอื่นหรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็ลองทำผิดทำถูกไปเรื่อยนะครับก็เลย ก็เลยเอามา แนะนำให้เพื่อนๆบางคนที่เขาอาจจะยังทำไม่เป็นนะครับผมวิธีใช้ก็คือต้องผูกเข้ากับแอปสีส้มนั่นเองนะ นี่นะครับ อันนี้คือผมได้เข้าไปผูกบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสมัครใช้งานแล้วนะครับตรงนี้นะฮะ ทีนี้ เวลาที่เราจะ โพสต์ เอาลิงก์เอาเอาลิงก์มาโพสต์นะครับเอาลิงก์มาโพสต์มาใส่ในโพสต์นะครับอ่าอย่างตัวนี้ ผมก็คือมีโพสต์มีโพสต์ละนะครับผมก็จะโพสต์ว่า อ่าฝันดี ฝันดีครับเพื่อนๆอ่าโพสต์เป็นโพสต์ง่ายๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะกดถัดไปนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือการสร้างรายได้ของเรานะครับ นี่ครับ สำหรับท่านที่ได้เครื่องมือตัวนี้มานะครับมันก็จะมี ให้ใส่ลิงก์ตรงนี้นะครับเราก็ สร้างลิงก์ที่กำหนดเองนะครับตรงเนี้ยเราจะหาลิงก์มาใส่ตรงช่องนี้นะครับ ช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าแอปแอปสีส้มของเรานั่นเองนะครับแล้วก็กดที่ฉัน พอกดมาที่ฉันแล้วนะครับเราก็จะเลื่อนมาให้เจอโปรแกรมนะครับนี่แหละไอโปรแกรมตัวนี้แหละนี่ โปรแกรมตัวนี้นะครับนี่ฮะโปรแกรมเนี่ย กดเข้ามาแล้วนะครับเราก็เลือกสินค้าที่เราจะ เอาไปโพสต์เอาไปใส่ในโพสต์ของเรานะครับเรา จะเอาสินค้าที่มันเกี่ยวข้องกับโพสต์ก็ได้นะครับเพื่อจะให้มันแบบ มีความน่าสนใจในการเลือกในการเลือกกดเข้าไปซื้อสินค้านะครับ แต่อันนี้ผมแค่ทำเป็นตัวอย่างนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเอาอะไรลงไปโพสต์ดี อันนี้ดีกว่านะ อันนี้ดีกว่านะครับ เราสามารถกดตรงลูกศรแชร์ได้เลยนะครับเนี่ยเป็นลูกศรแชร์ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็คัดลอกลิงก์ครับ พอเราคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่หน้า Facebook ของเรานะครับแล้วก็เอา ลิงก์มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่แล้วเราก็เพิ่มป้ายได้รับสปอนเซอร์หน่อยเราจะได้รู้ว่า เราได้ ทำการ ใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่ฮะ แล้วก็บันทึกนะครับ ทีนี้เราเราก็กดโพสต์นะครับก่อนก่อนที่เราจะกดโพสต์เราก็แชร์เข้าไปหน่อยนึงนะครับเพื่อให้ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็รอรอให้โพสต์ของเรานั้น โพสลงไปนะครับ และนี่ครับ วิธีจะดูว่ามัน ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ เรากดเข้าไปที่คอมเมนต์นะครับเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นสินค้าที่เราไปก๊อปลิงก์มาเมื่อกี้นะครับนี่ฮะ แค่นี้เองครับ